ทุกคนที่เป็นชาวเทคและเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสายคอมพิวเตอร์ ก็น่าจะเคยเจอปัญหาแบบนี้ ที่จะบอกว่าบุพการีของท่าน หรือไม่ว่าญาติพี่น้องจะบอกว่าให้มาซ่อมคอมให้หน่อยสิ ให้มาประกอบคอมให้หน่อยสิ หรือคอมพิวเตอร์มันมีปัญหาอะไรมาแก้มาดูให้หน่อยสิ แล้วเราเนี่ยก็เป็น IT support ประจำบ้านไป หรือไม่ก็เป็นประจำตระกูลเลยก็ว่าได้ แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องคอมอย่างเดียวเนี่ย เราก็ยังพอถูไถกันไปได้ แต่ว่าลามยังไปถึงโทรศัพท์มือถือ หรือแม้แต่อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นปรินเตอร์ ตู้เย็น สมาร์ททีวี แต่สมาร์ททีวีน่าจะเป็นคล้ายๆกับมือถือแล้วเนาะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมต้องนี่น่าจะเป็นคลิปตัวแรกอย่างเป็นทางการของช่อง Tong Tech นะครับ คือบอกไว้ก่อนนะครับผมว่า Tong Tech เนี่ยต้องก็คือชื่อผมเองแล้วก็ tech เนี่ยก็คือหมายความว่าเป็นเทคโนโลยีนั่นเอง ซึ่งผมเนี่ยอยากจะพูดเรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มือถือ หรืออุปกรณ์ไฮเทคทั้งหลาย และแน่นอนว่าผมจบปริญญาตรีสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ ซึ่งไอ้วิทยาการคอมพิวเตอร์เนี่ยก็เป็นอะไรที่ทุกคนเข้าใจว่ามันเป็นคอมพิวเตอร์กัน แต่ว่าหลายคนที่เคยเรียนวิชาสายนี้มา แน่นอนว่าทุกคนจะต้องปวดหัวกับคณิตศาสตร์ แล้วก็มีบางทฤษฎีที่เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ที่ไปเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวกเราเรียนแต่คณิตศาสตร์มาล้วนๆ ก็จะมีการเขียนโปรแกรมบ้างเล็กน้อย ทั้งที่ชื่อมันก็คือวิทยาการคอมพิวเตอร์ชัดๆเลยใช่ไหมคือชื่อมันเป็นคอมพิวเตอร์ แต่ว่าเราเรียนคณิตศาสตร์กันมาเยอะมาก แต่ถามว่าเราเขียนโปรแกรมได้ไหม มันก็เป็นสายหลักของเรานะครับผมที่เราเนี่ยจะต้องเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้ แต่นั่นไม่ใช่สาระสำคัญนะครับ คือบ้านเราทุกบ้านเนี่ยจะต้องมีผู้เฒ่าผู้แก่หรือไม่ก็พี่ป้าน้าอาญาติโกโหติกาอะไรพวกนี้เขาจะมองเราว่าเป็นช่างคอมพิวเตอร์ประจำบ้านหรือประจำตระกูลเลยนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอมพิวเตอร์อะเรื่องคอมพิวเตอร์เราอยู่กับคอมพิวเตอร์มานาน เราก็จะรู้ว่าประกอบคอมพิวเตอร์ทำอย่างไร เวลาคอมพิวเตอร์เสียเราก็สามารถแก้ไขได้ โดยที่รู้ว่าอะไรมันเสียอะไรมันไม่เสีย แล้วก็จะมี logic ที่จะบอกว่าจะเช็คยังไงว่าอะไรมันเสีย แต่สิ่งที่ทางบ้านเลยเนี่ยมักจะให้พวกเราเนี่ยไปแก้ไขปัญหานั่นก็คือเอาแน่นอนละมือถือเป็นกันทุกบ้านใช่ไหม แล้วไอ้สิ่งที่เราเนี่ยมันแก้ไม่ได้เราไม่รู้จริงๆเลยเว้ย คืออย่างผมเนี่ยเคยใช้ Android มาใช่ไหมแล้วมาใช้ iPhone สักพักใหญ่ๆแล้วอะคือตั้งแต่ 7-8 ปีก่อนแล้วนะครับผมที่ผมเปลี่ยนมาใช้เจ้า iPhone แล้วทีนี้พ่อแม่ของผมเนี่ยก็ยังใช้ Android อยู่แน่นอนว่าเพราะว่า Android เนี่ยราคามันค่อนข้างที่จะถูกอยู่ แล้วก็มันมีหลายสเปคหลายขนาด แต่ว่าพ่อแม่ของผมเนี่ยจะไม่อยากจะรบกวนซื้อของแพงๆ อย่าง iPhone อะไรอย่างนี้นะผมก็เอาไปใช้ Android ที่ค่อนข้างราคาสเปคประมาณ 4-5 พันอะไรประมาณเนี้ย แล้วบางครั้งนะมันจะมีปัญหาคือ ไม่รู้ว่าที่บ้านทุกคนเหมือนกันไหมนะครับผมเวลาใช้งานเนี่ยเขาก็จะโหลดนู่นโหลดนี่โหลดนั่นจนกระทั่งมันมีอะไรสักอย่างสคริปต์หรืออะไรเนี่ยมา run อยู่ในเครื่องแล้วทำให้เครื่องช้าลงแล้วไอ้สิ่งพวกเนี้ยเราไม่รู้เขาก็บอกเราว่าเฮ้ยโทรศัพท์มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะยื่นมาให้แก้หน่อยเราก็นั่งจิ้มจิ้มไปเสร็จปุ๊บพอเราแก้ได้เป็นไงไม่เสียแรงที่ส่งเสียไปเรียนคอมพิวเตอร์มาฮะคือโทรศัพท์เราไม่ได้เรียนเลยนะถึงแม้แต่ว่าเราจะเข้าใจว่ามันคือคอมพิวเตอร์อย่างหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ได้เรียนมาเลยนะเว้ยอ่ะอันนี้ยังพอเข้าใจใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเราไปประกอบคอมปุ๊บเราก็จะเจอว่าเอ้ยไอ้ต้องเนี่ยมันเรียนมาโดยตรงเลยแบบ ฮะ ไปเรียนตอนไหนวะเป็นไหม ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะต้องเจอแบบนี้มาแน่นอนว่าพ่อแม่จะไปบอกชาวบ้านว่าเนี่ยส่งเสียเรียนคอมมาเนี่ยประกอบคอมเป็นซ่อมคอมเป็นแต่วิทยาการคอมพิวเตอร์ไม่ได้สอนประกอบคอมนะครับอันนี้เข้าใจไว้ด้วยนะเราเรียนคณิตศาสตร์นะครับผมแต่ก็อย่างว่าแหละนะครับผมคือด้วยความที่ว่าเราอยู่กับคอมพิวเตอร์กันมานานอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถแบบประกอบคอมพิวเตอร์ได้เช็คฮาร์ดแวร์ได้อะไรได้แต่ไม่ถึงขั้นกับว่าเราจะลงไปปัดกีเองเราจะไปซ่อมชิปเองอะไรอย่างนี้อันนี้คือไม่ใช่สายตรงเราใช่ไหมเราจะเขียนซอฟต์แวร์มาเพื่อให้คอมพิวเตอร์มันทำงานอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งเขียนโปรแกรมบนมือถืออ่ะอันนี้เราก็ต้องเจอกันมาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับผมหรือไม่ก็เป็นพวกเขียนเว็บเขียนฮาร์ดแวร์อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยพวกเราอะทำได้กันแต่พอมาถึงขั้นที่ว่าสมาร์ททีวีคือสมาร์ททีวีเนี่ยมันมีความเหมือนคล้ายๆกับโทรศัพท์มือถือถูกป่ะแต่ว่าสิ่งที่มันอยู่ข้างหลังในการ process ของมันเนี่ยมันไม่ใช่มือถือนะเว้ยคือผมก็เคยโดนเหมือนกันว่าเฮ้ยเรียนคอมมาเนี่ยทีวีเหมือนคอมพิวเตอร์เลยซ่อมไม่ได้เหรอเปลืองแรงว่ะเปลืองเงินว่ะไปเรียนคอมพิวเตอร์มาทำไมก็ได้แบบ ฮะผมนี่ฮะเลยแล้วกลายเป็นว่ากูเคยเรียนด้วยเหรอวะ <laughs> แต่ก็นั่นแหละครับผมก็เป็นเรื่องราวที่แบบอะไรที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขาก็จะเหมารวมว่าเป็นคอมพิวเตอร์กันไปซะหมดนะแต่ว่าพอหลังๆเนี่ยพอผมเริ่มอธิบายให้เขาเนี่ยได้เข้าใจได้คุ้นชินกับว่าเฮ้ยเราอ่ะไม่ได้เรียนมานะเว้ยเราเรียนคณิตศาสตร์มาเพื่อมาเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ดังนั้นนั่นแหละไอการซ่อมอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ใดๆที่มันเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เราไม่ได้สามารถเข้าไปจัดการมันได้แม้แต่วิศวะคอมพิวเตอร์ก็ตามนะครับผมอันนี้น่าจะโดนเหมือนคล้ายๆกันนะครับผมกับวิทยาการคอมพิวเตอร์อย่างเราเนี่ยแล้วมีอีกอันนึงที่ peak สุดตู้เย็นคือตู้เย็นเนี่ยบางรุ่นนะฮะมีจอด้วยใช่ไหมมันจะมีเขาเรียกว่า smart fridge อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีจอมีการควบคุมใช่ป่ะบางทีเนี่ยเราสามารถเอาแอปเนี่ยไปเชื่อมต่อกับตู้เย็นได้ถูกไหมบางครั้งเนี่ยเราก็จะเจอกับเฮ้ยต้อง มานี่ดิแก้ไขให้มันหน่อยไอเราก็ฮะแล้วคำว่าแกเรียนมาไม่ใช่เหรอสมัยกูเรียนมันยังไม่เกิดขึ้นเลยเนาะ <laughs> ก็เลยแบบว้าว อะไรวะเนี่ย ก็นั่นแหละครับผม ก็เป็นเรื่องโจ๊กสำหรับคนที่เรียนสายคอมพิวเตอร์มาทั้งหลายนะครับผมก็อย่างผมเนี่ยของพวกเนี้ยเราสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองทั้งนั้นเลย เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่เราเอามาหากินถูกไหมเราก็ต้องรู้ไว้ว่าเสียตรงเนี้ยเราจะแก้ไขตรงนี้ยังไง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ใช่ไหมเราถอดแล้วเราซื้อใหม่แล้วเราก็เสียบไอ้ของเก่าเราก็ทิ้งไปมันจะเป็นอย่างเงี้ยตลอดนะครับผมก็เอาเป็นว่าเราไม่ใช่ช่างอิเล็กทรอนิกส์เนาะถ้าเกิดว่ามันเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมเขาก็จะประมาณว่าถอดออกมาแก้ไขมา ซ่อมเสร็จปุ๊บแล้วประกอบกลับปึ้งแล้วก็เสียบใหม่ อันนั้นน่ะคือช่างคอมแถวพันทิปประตูน้ำอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็จะเป็นช่างคอมที่เขาเรียนอิเล็กทรอนิกส์อะไรประมาณนี้มานะครับผมคือของที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายอย่างคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยเราไม่ได้เรียนถูกไหมแต่ว่าช่างอิเล็กทรอนิกส์เขาซ่อมได้ซ่อมเก่งกว่าเราด้วยเราแค่ถอดเปลี่ยนแค่นั้นแหละหลายคนน่าจะเคยเจอเรื่องนี้มาก็ท้ายที่สุดแล้วนะครับผมอธิบายท่านดีๆแล้วกันนะครับผมคือท่านผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยเขาจะไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยมันคืออะไรนะฮะแต่ว่าเรื่องนี้เรื่องเล็กนะครับผมยกเว้นฝั่งของ IT support อะเนาะคือถ้าเกิดว่าไปทำงานเป็น IT support อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็อาจจะมีการแบบพูดมาบ้างว่าเฮ้ยพี่ IT support เนี่ยซ่อมอุปกรณ์ที่เป็น smart device ข้างในไม่ได้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยกูแค่ติดตั้งเฉยๆกูแค่ maintenance เฉยๆถ้าเกิดว่ามันเสียเราก็ต้องโทรแจ้งเปลี่ยนเขาไม่ใช่เหรอใช่ไหมไม่ใช่ว่าเราเนี่ยไปแก้ไขได้ทุกอย่างอะไรเสียเนี่ยเราซ่อมไม่ได้นะครับผมใจเย็นๆด้วยนะคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะพวกวิทยาการคอมพิวเตอร์จะเป็นพวกโปรแกรมเมอร์ถ้าส่วนใหญ่เขียนแค่ซอฟต์แวร์เราไม่ได้ซ่อมอิเล็กทรอนิกส์นะฮะจำไว้ด้วยท้ายที่สุดคุยกันดีๆอย่าต่อยกันเลยเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบก่อนเท่านี้แล้วกันนะครับผมเป็นบ่นขำๆสำหรับในการที่ว่าเปิดช่องเราถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับผมก็จะเอาเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องของคอมพิวเตอร์เรื่องของมือถืออะไรเงี้ยที่เป็นความรู้นะผมก็ลง short บ่อยๆนะส่วนไอคลิปยาวๆอย่างเงี้ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการบ่นอะไรอย่างนี้มากกว่านะฮะโอเคถึงแก่เวลาแล้วนะครับผมไปละสวัสดีครับ